รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เสียงกระหึ่มตึงตังเสียงคนรำร้องถามเสียงสนั่นสนามอยากจะถามว่าเสียงใครเรามาจากล้านนาเราจะมาเอาชัยทีมฟุตบอลเชียงใหม่ เชียงใหม่ เอฟ ซี เราจะฝ่าจะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการม่วนดีกีฬาของเรานะครับกลับมาอยู่ที่สนามเจ็ดร้อยปีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาชมเกมการแข่งขันเอ ลีกดิวิชั่นสองนะครับคู่ระหว่าง เชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับเจ้าบ้านเปิดบ้านพบกับ paknampo NSRU นะครับคู่นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับชิงตำแหน่งจ่าฝูงนะครับถ้าวันนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี เอาชนะไปได้เนี่ยก็จะการันตีการคว้าแชมป์โซนภาคเหนือทันทีนะครับรูปเกมจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูติดตามเลยครับ
เชียงใหม่เราจะก้าวต่อไป โอ้ มาจากล้านนา โอ้ มาจากล้านนา
สำหรับเกมในนัดนี้เป็นเกมที่สำคัญของทั้งสองทีมเนื่องจากมีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพันซึ่งเกมดำเนินไปอย่างสนุกและตื่นเต้นโดย paknampo บุกมาลูกพรมพยัคฆ์ทำประตูออกนำไปก่อนจากการยิงของจูเลียสเบส
เราจะฝ่าจะฟันไม่ว่านานแค่ไหน
ก่อนที่อาริยูเช็คจะมายิงตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
หนทางยาวไกลแชมเปี้ยนลีกไทยแลนด์
จากนั้น paknampo ก็ออกนำไปอีกครั้งจากมาชูก้า
หัวใจมีฝัน
และเป็นอาริยูเช็คคนเดิมยิงตีเสมออีกครั้งเป็นสองประตูต่อสองและจบเกมไปด้วยสกอร์ดังกล่าว
ไม่มีวันแพ้เอาหัวใจมาแบ มารวมพลัง
ส่งผลให้เชียงใหม่ เอฟ ซี ยังคงรั้งจ่าฝูง
เชียงใหม่เอฟซีเราจะอยู่ตรงนี้เอฟ
และขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์โซนภาคเหนือเข้าไปอีกขั้น
ซีเชียงใหม่เราจะก้าวต่อไป
ตองจงยศยิ่งถ่ายภาพ เล็กช้างพายรายงาน
เชียงใหม่ เอฟ ซี จะกี่เดือนกี่ปี เอฟ ซี เชียงใหม่จะยังรวมใจเชียงใหม่ เอฟ ซี เราจะอยู่ตรงนี้ เอฟ ซี เชียงใหม่เราจะก้าวต่อไปเชียงใหม่ เอฟ ซี จะกี่เดือนกี่ปี เอฟ ซี เชียงใหม่เราจะยังรวมใจ โอ้ มาจากล้านนา โอ้ มาจากล้านนา เชียงใหม่